สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะ เปิดตัวมาพร้อมกับบอนสีแล้วก็ ผักหวานป่านะคะ ตามมาด้วยพริกสวยๆนะคะ <laughs> มี เอฟ ซี หลายท่านถามว่าอ้าวแม่ใหญ่แอ๊ก เดี๋ยวนี้เป็นดงบอนสีแล้วเหรอไม่เห็น อัปเดตภาพสวนครัวต่างๆให้ชมเลยวันนี้เอามาให้ชมนะคะ วันนี้จะมาปลูกบอนสีล้อมรอบต้นผักหวานให้ชมนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปชมกันนะ เดี๋ยวชมบอนสีต้นเล็กๆที่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ อยู่บ้านมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่กับพืชเกษตรพอเพียงเห็นไหมคะพริกแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะต้นเนี้ย ปีนี้ปลูกได้เยอะแล้วนะคะ ไปเห็น เขาปลูกกันสวยงามมากก็เลยลองมาปลูกลองดูนะคะ เป็นหมากดกมากเลยต้นเนี้ย เก็บกินแทบไม่ทันนะ เก็บขายไปด้วยนะ หลายๆตังค์และเห็นเขียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบอนสีพวกนี้แม่ใหญ่แอ๊กเอามา ยังไม่กัดสีนะคะ พวกนี้จะต้องรอเวลากัดสีนานมาก ก็เลยจะเอาลงมาปลูกพื้นดินนะคะ เพาะไว้ใน กระถาง นะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพืชสวนครัวนะคะ นี่ อันนี้เป็น <laughs> ต้นผักหวานป่าของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ พี่เลี้ยงอาจจะขึ้นสูงหน่อยใครที่เคยติดตามจะเห็นแม่ใหญ่แอ๊กปลูกผักหวานป่าไว้ด้วยนะคะ มาระยะหลังไม่ค่อยได้ทำคลิปหลายๆคนบอกว่าอัปเดตให้ชมหน่อยนะคะ นี่ต้นผักหวานป่านะคะเนี่ย ถุงไม่เคยเอาออก เดี๋ยวจะดึงออกสักหน่อย เดี๋ยวจะเอาออกเลยนะคะ นี่ รูดออกเลย <laughs> นะคะ โตแล้วแม่ใหญ่แอ๊กเด็ดปลายเพื่อให้เขาแตกยอดนะคะ พี่เลี้ยงต้นลำไยนะคะ วันนี้จะมาปลูกบอนสีล้อมรอบเลยนะคะ บริเวณใกล้ๆก็จะมีบอนทูนด้วยนะคะ อันนี้กินได้แม่ใหญ่แอ๊กกินแล้วกินอีก เหลือไม่กี่ใบเนี่ย เขากำลังจะ ออกไหลต้นเล็กมานะนี่ นะ ถัดไปก็มีต้นพริกนะคะ ตรงนี้ มันรกด้วยของกินนะคะ เป็นพืชสวนเนี่ย สังเกตดูต้นพริกของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ ดกมากเลยนะคะ นี่เห็นดำๆนี้ไม่ใช่หนอนกินนะคะ เป็นพริกที่สวยตามธรรมชาตินะคะ อันนั้นใบเหลืองแก่ๆตามธรรมชาตินะคะ ดกมากเลยนี่นะคะ กำลังจะเป็นดอกนะคะ วันนี้จะมาปลูกบอนสีแล้วก็คุณนายตื่นสายนะคะล้อมรอบเนี่ยก็จะขุด ก็จะขุดดิน ขุดดินให้ห่างๆหน่อยนะคะ อันนี้ทำหลุมเล็กๆไม่ได้ขุดหลุมใหญ่นะคะ เพราะว่าระมัดระวัง รากของผักหวานไปด้วยนะคะ ขุดเป็นหลุมๆ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะขุดหลุมก่อนนะคะ หลังจากที่ขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาต้นบอนสีที่แหละนะคะ ฝังกลบลงไปเลย ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ได้ปลูกยาก ขยับมาก็จะขุดหลุมอีกนะคะ ตรงนี้ดินมันสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ปลูกใหม่ๆนะคะ นานๆไปแล้วค่อยใช้น้ำหมักน้ำอะไรมารดนะคะ เดี๋ยวจะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ให้เสร็จแล้วจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาคุณนาดอกคุณนายตื่นสายโตขึ้นตามธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องปลูกใส่กระถางเลย ก็จะได้ดอกที่สวยงาม แบบนี้ล่ะค่ะ ก็จะขุดหลุมเลยนะคะ เนี่ย ก็ ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นดินทราย ไม่ต้องหนักใจว่าบอนสีจะไม่โตนี่นะคะ เอาลงดินเลย แบบนี้แหละ กบดินหลวมๆไว้นะคะ เวลารดน้ำเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆแน่นๆไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แอ๊กปลูกบอนสีล้อมรอบต้นผักหวานไว้นะคะ นี่คือผักหวานป่านะคะ ปลูกไว้นานๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ปลูกไว้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เขาออกใบตลอดปีนะคะ ถ้าหน้าแล้งก็คือยุบไปเลี้ยงหัวไปตามปกติเลยนะคะ อันนี้พอหน้าฝนนี่เขาก็จะโตขึ้นมาล้อมรอบผักหวานสวยงามเหมือนเดิมนะคะเนี่ย นี่บริเวณนี้ก็มีต้นพริกต้นอะไรสวยเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ย ผักหวานป่าแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ เป็นพันยอดเหลืองนะคะ ไม่ค่อยได้อัปเดตจุดประสงค์วันนี้ เอาผักหวานป่ามาให้ชมด้วยพืชสวนที่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกไว้นะ ปลูกคุมดินหลายๆอย่างเลยนะคะ วันนี้ แม่ใหญ่แอ๊กทำแบบเกษตรพอเพียงนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปติดตามมาตลอดนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กปลูกหลายๆอย่างอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาใหญ่มากแล้วนะคะนี่ผักหวานป่ารุ่นนี้อายุสองปีนะ ปลูกใต้ต้นลำไยนะคะ นี่คุณนายตื่นสายก็ปลูกล้อมรอบนะคะ ปลูกล้อมรอบเอาไว้ เดี๋ยวก็สวยงามค่ะ ผักหวานป่าตอนโตขึ้นก็ได้เก็บยอดอยู่ตลอดเลยนะคะเนี่ย มองไปไกลๆน่ะ เห็นไหมยอดผักหวานแม้ฤดูฝนก็ได้เก็บนะคะ ลองหามาปลูกแบบแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนบ้างนะคะ อยู่บ้านว่างๆ ปลูกผักหวานป่าไปด้วย ปลูกพืชสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ปลูกบอนสีไปด้วยมีความสุขอยู่กับบ้านนะคะ เวลาว่างๆ ไปละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ